ลองเบียร์แล้วนะ อย่ามาที่
ชวนจะลูกข้านโจลุงซิ่งเมียแม่บัวกาโจกุน เกิดที่ลุง ที่ลุงอย่างนั้น
ครับคนปีรุ่งทำอะไรครับที่ลุงเรื่อง
พี่ลุงทำอะไรก็ทำได้พี่แต่ว่าอย่าเล่นนั่งเล่นนั่งไม่ดังพุทธ
ใช่ไม่ดัง
แต่ดังกับเลยกันได้พี่ลุงอ่ะ ดังตรงไหนพี่ไล่ลุงเนี่ย
ไม่ได้เหล่ากูเหลือเหล่า พี่ลุงแมวแล้ว
นี่น้องเอ้ย
สวย
อยากสมอ้าว
อะไรไร
เกิดปีลุงนะ
ครับ
เกิดเดือนไรยังน้อง
เกิดเดือนมืดครับ
แม่เอ้ยตกตรงประจินน้อง เย็ดแหนมอ้าว
อะไรไร
เป็นเพื่อดวงไม่ดี
ครับดวงไม่ดีแต่ว่า เฮ้ดวงไม่ดีเลย มีลูกกันลูกดื้อแล้วไม่รู้ความ มีแต่เรื่องเชี่ยเบี้ยเชี่ยตัง
ลูกยื้อ
ครับ
ลูกยิงลูกชาย
ลูกชายดื้อครับ
ลูกชายเกิดปีไร
ลูกชายเกิดปีข้าน
เด็กเกิดปีข้านดื้อตั้งปีเล็ก อืม
เด็กเกิดปีไหนจะไม่ดื้อพอ
เด็กที่เกิดไม่ดื้อเกิดปีกระต่ายนะ
ปีท้อ
ไม่ว่าเกิดในปีนึงกระต่ายพวกนั้น
อ้าว กูจุดซ้ำนักจะได้ไต ให้ดื้อกับก้อยกันปีกระต่ายแล้ว อ้าว นกกัน ฮัน
เกิดไม่บายใจบอกหมอหมอทำไม
ครับ หมอจะทำคลอยเจ้ากับดวงไม่ดีเลย
จำคลอยนะครับ ก้มลงก้มลงหมอทำไมก้มลง
จอก็พี่น้องกูเป้ บ่จูโยไว้กว้างอย่ามาอย่างดนปลานี่นะ กูได้ลงไปใต้ห้องเปล่าๆ
ออกมาเรื่องอะไรนี่ร้อย
ไอ้ไรเนี่ยนะ
โอ้ยไม่ได้นะกูเรากูตบได้นะ
ถ้าลองแรกแต่กระเดินน้อยก็จริง
ตายโอ้ยตีวันนี้มันอยากได้โยนกูจะหมายวันนี้เป็นเป็นกันกัน
อย่ารบกันนักแรกเว้ย ไอ้ไร เต้ากันแล้วแกแล้วไอ้ตายแล้วแหละรบจริงไอ้ไร คนเราเป็นผู้นำประชาชนเป็นเจ้าเมืองต้องทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่บาเตี้ยงปี้กันอยู่ เจ้าบ้านเดือดร้อนที่ไทยมารบเปรต ไปข่าววัน กราบถวายบังคมพระเจ้าข้าหม่อมพ่อที่เคารพ
ร้อยมึงต้นเลยมันได้ปุ๋ยนะ ร้อยว่าว่า
ย่อยากกู รอรอ
ราชินีรองมันหนอกกุ้มเลย
และยืนร้องเพลงแล้วกูจัดตาอยู่ตีจริงมามา
ไอ้ตันรบได้หนักหน้ากับเมีย
ไม่รบเรือมึงแหละ ตั้มตัวไม่น่ารักเลย กูพาลูกไปแต่งงานว่ากว่าใจป่าหนูตามกับมันสัญญาติมานครดีเด่นไกลน่ะล่ะ ไอ้เคลือกุ้งกล่าวแล้วอะไรป่านี้ว่ากันมากไปป่าเลย ที่นี่เมียกุมย้อนอยู่ลูกนี่พอละแล้วลูกกูไม่ไปแต่งงานไอ้นู่นหรือมึงเลยมึงเลยเป็นผู้หญิงมันเลยทำไรล่ะ ต่อไปนี้ไอ้นู่นนุ้ย
ครับ
กูจะแต่งตั้งเร็วประหลาดมึงขึ้นมาเป็นลูกใจกูต่อไปมึงคือประหลาดเจ้ารถไปแต่งงานแต่ในป่าหนูไอ้เด็กดึง ต่อไปนี้มึงจะเป็นผู้โชคดีได้เด็กที่แปดปีมาเป็นเมีย
กล่องกูมันแล้วก็รบมันไรเมีย
เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจกับแล้วแควนผมเนี่ยโย มาวิทไลเนี้ยครับ
แควนมึงอย่างเรา
ครับเป็นเด็ก เอ่อใจตุ้งอยู่ เด็กใจตุ้งการค้า
เด็กโอ้ไม่เจอ
อันในตุ้งอะไรติดตั้งที่เขา พ่อเลยรัดยาง
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ต่อไปนี้นุ่นหนุ่ยมึงคือพระราชโอรส มึงต้องพูดราชาถ้าไปไหนต่อไปนี้นะ มึงต้องเหยียกกูว่าเด็ดพอแล้วกูจะเหยียกมึงว่าเด็ดโหลก
ปลิดกิ้ง
เด็ดโหลกไม่ใช่ปิดกิ่ง เข้าใจไหมเดี๋ยวกูเล่นอ่ะ
เข้าใจครับ คือต่อไปนี้ผมจะอยากเตือนว่าเด็ดพอแต่เตือนอยากผมว่าเด็ดโหลก
เออ
ครับแต่ตึงเด็ดแม่
กูไม่เด็ดกับจู ไปเด็ดกับแต่จูแต่กูไม่ได้มากับใคร ไปเปรตกับแต่จูเองแต่กูไม่บึ้กเพื่อนกูบอก
คือมั่แม่แกไม่ให้เด็ด
แม่เด็ดกับปล่อยใกล้ต่างหัวอยู่มันนั่นแหละ
กูไม่ใจเป็นเอา